การห้ามคนไม่ให้นินทาก็เหมือนการห้ามหมาไม่ให้เห่านะ วันนี้ก็มาแบบในบทความที่แรงๆเลยนะ เนื่องจากว่าแนนได้เจอการนินทาเยอะมาก แต่ถามว่าแนนแคร์ไหมแนนไม่แคร์ การที่ห้ามคนทั้งโลกไม่ให้นินทาเราอะคงจะยาก แนนก็แค่อยากจะมาบอกนะคะว่าคุณน่ะได้เห็นตอนที่เขาลำบากไหม คุณเอาแต่ความสำเร็จของเขาที่เขาโพสต์ลงเอามานินทาว่าเราไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่จริงๆอะกว่าที่แนนจะมาได้ขนาดเนี้ยแนนก็ลำบากเหมือนกันนะคะทุกคน
นี่พนักงานรับพัสดุ เช็คซิอะไรมาอีกแล้ว คุณชายไม่อยู่30 ชิ้น โอ้โห
กว่าที่เงินเดือนจะออกกว่าแนนจะทำงานได้ในแต่ละวันแนนต้องแข่งกับเวลาแข่งกับฝนไหนจะเวลานอนน้อยคือแนนไม่อยากจะเอาความทุกข์ของตัวเองออกมาน่ะอันไหนที่แนนสามารถทำให้คนดูบันเทิงได้แนนก็อยากจะเอาตรงนั้นออกมาถามว่าแนนรับทำงานแค่งานเดียวเหรอแนนทำงานหลายๆงานนะเพียงแต่แนนไม่อยากโพสต์ช่วงที่แนนลำบากแค่นั้นเองแนนอยากจะเอาตรงเนี้ยออกมาให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนได้ยิ้มแต่ก็เปล่าเลยคนที่ใกล้ๆเราอะทำไมเขาต้องนินทาเราแบบนี้วันนี้ก็แค่อยากจะมาระบายนิดหน่อยนะคะไม่มีอะไรมาก ไม่มีคลิปจะลงแล้ว วันนี้ก็ขอเอาคลิปแกะพัสดุมาแล้วกันนะ <chuckles>